สวย นี่เนื้อต้ม ชึบนี่ นี่ กันไว้ นี่ความนุ่ม สุดยอดแล้ว ของแท้ <laughs> ของแท้ <laughs> หอมนะ
หอมขึ้นเลย
นี่พอดีเลยเนาะ นี่ปิดไป ว้าย ของแท้ เดี๋ยวเลยนะ
หอม
หอมเลยแหละ แล้ว โอ้ เดี๋ยว ลาบเป็ด หนังกรอบๆ แซ่บๆ ชึบ เรียบร้อย ชึบ เห็นไหม อันนี้คือวิธีการเอาหนังนะพี่น้องนะ เราจะเอาหนังเป็ดไปเจียวนะ คมนะ นี่แบบนี้เห็นปะ สวยเลย นี่
สวยงาม
อ่ะ นี่เนื้อต้มทีเด็ด ชึบ ใบหูเสือ นี่ไว้ตรงกลางนี่ ความหอมอยู่ตรงนี้แหละ ใบหูเสือเนี่ยแหละ ทีเด็ดเลย โอเค โอเค นี่ ชึบ วับ อู้ แดงเลยนะ
เนื้อสวยเลย
เราจะทำนี่ปาดแบบนี้ก่อน ชึบ นี่ แล้วให้มันเป็นแผ่นเดียวกันไง เนี่ย เราค่อยไปเรื่อย ตามสเต็ปแบบนี้ครับ เห็นไหม ง่ายกว่า เห็นไหม แล้วสวยด้วย แดงด้วย มักมะนาว โอ้โห สุดยอด เรียบร้อย ครับ นี่
นะอยากแซ่บต้องพิถีพิถันจักหน้อย
<laughs> นี่ โอ้โห เดือดแล้ว ใส่ลงไป นี่ ให้มันนัว โอ้ อันเนี้ยเลยบัด <laughs> แมบ โอ้ เป็ด ความฉ่ำนะ ประมาณนี้ แจ๋ว ว้าว ยอด เดี๋ยวหนังเอาน้ำมัน โอ้ โอ้ สุดยอดแล้ว ดี ได้หลายเลยเนาะ ด้วย
เยอะเลย
อี น่ากินน่ะ ของแท้ <laughs> ของแท้ ชึบ นี่ หมักไว้ครับ กรอบๆ ขาดไม่ได้ผงชูรส อุ้ย แซ่บหลาย นี่ จวกจวก เออ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หมักน้ำมันหอยครับ นี่ แล้วเขาก็สิเอาไปทอดเด้ เห็นปะ นี่ ฉ่ำๆ เลยเนาะ โอ้ ได้แล้วครับ จ๊ะจ๊ะ นี่สวย ดูอันนี้มัน นี่พอดีเลยเนาะ นี่พริกใส่เลย เดือดจ้ะ เธอทำให้หน้าร้อน ขึ้นในหน้าร้อน สวย อารมณ์ดีนะ นี่ ถึงแล้วเหรอ นี่ได้แล้วครับพี่น้อง เฮ้ย ชึบ มับลง มับเข้าไป มับ อู้ นี่แหละแซ่บ เข้ากันเลยอะ มา ใช่ นี่ โอ้
โอ้ หอม
น่ากินเนาะ เห็นปะ ว้าว ใส่ต้มครับ ปึ๊บ เพิ่มสี นี่ เห็นไหมสวย อู้ แจ๋ว อุ้ย ว้าย ชึบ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  นี่เป็นไง ชุ่มคอ โอ้ เบิ่งต้ม โอ้ ควันขึ้นย้วยๆ เลย โอ้ โอ้ สุดยอด นี่ เปิดเมฆ ข้าวเหนียวพี่น้อง นี่ อื้อหือ เข้ากัน แซ่บ อื้อหือ โอ้ หนังกรอบ <laughs> บ่กรอบแล้ว <laughs> ใช้ได้อยู่ ครับ เนี่ย หัวมัน ดูหัวเป็ดพี่น้อง โอ้โห อื้อหือ นี่ข้าวเหนียว ปั้นเข้าไปครับ โอ้โห สุด อื้อหือ ผักหยังเกาะ
ใบบักตูม
คือกะเดาเนาะ
<laughs> ยอดบักตูมอ่อน
คล้ายๆ กะเดา อื้อหือ เข้ากัน ใส่ซ้อน ซดน้ำพร้อมไง แบบนี้ อื้อหือ แซ่บ อื้อหือ โอ้ แซ่บอีหลีอะ ลาบเป็ด เนี่ย อื้อหือ หัวเป็ด คันเฮา อันนี้มีดีเนาะ ทาเนาะ อื้อหือ สุด แซ่บ โอ้ กรอบ อื้อหือ อื้อหือ โอ้ เปื่อย โอ้ ว้าว โอ้ ควันขึ้นหุยๆ โอ้ ว้าย ชุ่มคอ
ชุ่มคอ
ชุ่มคออีกแล้ววันนี้ ปาทู ว้า
โอ้
น่ะ